สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำผัดหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีหน่อไม้ที่เราหั่นชิ้นแล้วนะคะ พริกแกง ใบมะกรูด น้ำตาลทราย เนื้อไก่หั่นชิ้น ซีอิ๊วขาว น้ำมันมะพร้าว น้ำสะอาด และใบกระเพรานะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่พริกแกงลงไป1ช้อนครึ่งค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้นะคะ ก็เอาเผ็ดกว่านี้ก็ได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะใส่ไก่ ลงไปนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไป297กรัมนะคะ ผัดให้เข้ากันจนเนื้อไก่สุกค่ะ เนื้อไก่สุกแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วลงไปนะคะ หน่อไม้นะคะจะใช้เป็นหน่อไม้ที่เราต้มจืดแล้วค่ะ หน่อไม้ที่ใช้นะคะ410กรัมค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ ใบมะกรูดที่ใช้นะคะ4กรัมค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป50 ml นะคะ มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่สุกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป 45 กรัมนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่เสร็จแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ